ครับ เอส เอส ไอ Film นะครับ อันนี้เทสระบบ Olympus Super Zoom หนึ่งร้อยห้า จี นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านชนิดนี้นะครับ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับ ถ่านชนิดนี้หาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับ บางสาขามีขายอยู่นะครับ ตอนนี้เวลาเปิดนะครับ เลื่อนออกมา อ่า เลนส์ก็จะ เลนส์ก็จะยื่นออกมานะครับ ตัวนี้สามารถซูมได้ในในระยะ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ตัวนี้เลื่อนซูมนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะเทสระบบพร้อมกับการใส่ฟิล์มนะครับ นี้เปิดฝาหลังมาปึ๊บ อ่า เรามีฟิล์มอยู่นะครับ ใส่ปึ๊บ พาดฟิล์มไปนะครับ อ่า พาดฟิล์มไป แล้วก็ปิดนะครับ อ่า แล้วเปิดดูนะครับ ถ้าขึ้นเลขหนึ่งก็คือกล้องจะพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรขึ้นนะครับ ก็คือเป็นโหมดออโต้นะครับ ถ้าอยู่ในที่แสงไม่พอนะครับ แฟลชก็จะติดนะครับ ครับ ประมาณครับ อ่า แฟลชก็จะติดนะครับ ก็อันนี้เป็นโหมดลูกตานะครับ ก็คือ ถ้าขึ้นโหมดนี้ก็คือเราจะใช้ถ่ายภาพคนในเวลากลางคืนนะครับ เวลาใช้แฟลชนะครับ จะจะกันแสงสะท้อนจากดวงตานะครับ อ่า แฟลชมันก็จะกระพริบแบบเมื่อกี้นะครับ นะครับ แล้วอันนี้ก็คือไม่ใช้แฟลชเลยนะครับ แต่ว่าตอนกลางคืนแนะนำให้ใช้แฟลชดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือเปิดแฟลชตลอดนะครับ ครับ และนี่ก็คือ อันนี้คือถ่ายกลางคืนนะครับ ถ่ายท้องฟ้ากลางคืนอะไรประมาณนี้ครับ ถ่ายวิวกลางคืนครับ ครับ แล้วอันนี้คือโหมดตั้งเวลานะครับ กดมาปุ่มบนนี้นะครับ จะขึ้นรูปนาฬิกานะครับ แล้วกดชัตเล็ง แล้วกดชัตเตอร์นะครับ ปึ๊บมันจะอยู่ที่ประมาณสิบวินะครับ นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณสิบวิ แล้วอีกเรื่องนึงนะครับ เวลาโฟกัสนะครับ กดเบาๆก่อนนะครับ ให้ไฟสีเขียวมันกระพริบนะครับ กดแล้วก็ถ่ายนะครับ กดเบาเบาๆก่อนปึ๊บ ให้ไฟสีเขียวก่อน ก็คือการเล็งจุดโฟกัสนะครับ กดเบาๆปึ๊บแล้วกด ลงไปอีกนะครับ ครับ แล้วอันนี้คือปุ่มกรอฟิล์มนะครับ ถ้าเรายังเราเรายังถ่ายไม่หมดแต่อยากกรอฟิล์มกลับ แล้วนะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับ แต่แนะนำว่าถ่ายให้หมดดีกว่านะครับ เพราะว่าถ่ายให้หมดแล้วกล้องก็จะกรอให้เองนะครับ แล้ว ตรงนี้นะครับ ตั้งวันที่นะครับ เราสามารถเซตวันที่ได้ สองปุ่มนี้นะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้คือโหมดนะครับ ว่าจะตั้งวันที่ในรูปแบบไหน นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราปิด เราเปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ ครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ฟิล์มหมดม้วนนะครับ นะครับ นะครับ ถ้าฟิล์มหมดม้วนแล้วนะครับ กล้องก็จะปิด แล้วก็จะกรอฟิล์มกลับให้เราเองนะครับ เราก็รอจนกว่าจะกรอเสร็จนะครับ ระหว่างถ่าย อย่าเปิดฝาหลังเป็นอันขาดนะครับ เพราะไม่งั้นจะทำให้รูปเสียนะครับ อ่า แล้วเราปิด เราเปิดฝาหลังมานะครับ นะครับ ฟิล์มก็จะกลับเข้าไปอยู่ในกักนะครับ ระหว่างถ่ายอย่าเปิดฝาหลังนะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับ